ทุกคน เราโดนปิดความคิดเห็นอีกแล้ว YouTube นางปิดความคิดเห็นอีกแล้ว เปิด คิว แอนด์ เอ ใหม่ ไป เปิด คิว แอนด์ เอ ใหม่ YouTube คือ คือนางกวนตีนแล้วแหละ นางกวนตีนแล้ว ปิดความคิดเห็นฉัน ฉันไม่ได้ปิดนะ นางปิดความคิดเห็นฉัน คือกวนตีนแล้วแหละ กวนตีนแล้วนะ คลิปที่แล้วก็ปิดความคิดเห็นกู คลิปนี้ก็ ขอ ขออภัยที่ใช้คำหยาบนะคะ ไม่ได้ตั้งใจค่ะ มันเผลอหลุดไปเองค่ะ เอ้ย ขอโทษที่วีนะคะ แบบ เฮ้ยมันโมโหอ่ะ คือมึงกดมึงปิดความคิดเห็นกูแล้ว คือมึงจะเอายังไง มึงจะ มึงมีปัญหาอะไรกับกูบ้างไหมอี YouTube อุ้ยขอโทษนะคะ ที่ใช้คำหยาบคายนะคะ โทษทีค่ะ ไม่ได้ตั้งใจที่จะใช้คำหยาบคายนะคะ ขออภัยในคำหยาบนะคะ ที่แบบเผลอพูดออกไปคือมันวีนะคะ มันโกรธนะคะ ฉันโดนปิดความคิดเห็นมา สองครั้งแล้วนะคะ หมายหมายถึงแบบเปิด คิว แอนด์ เอ แล้วโดนปิดความเห็นนะสองครั้งแล้วนะคะ คลิปอื่นก็โดนกัน แค่บางคลิป เหตุผลที่มันปิดฉันไปดูมาแล้ว มันเป็นห่วงเรานะ เป็นห่วงเหี้ยอะไรล่ะ ปิดความคิดเห็นกู กูต้องการเปิด คิว แอนด์ เอ แต่มึงปิดความคิดเห็นกู เพื่อ ขออภัยในคำหยาบนะคะ ไม่ได้ตั้งใจค่ะ ตบปากแบบ นี่เนี่ย พูดคำหยาบได้ไง ไม่ดีไม่ดี ขออภัยในคำหยาบนะคะ ฉันวีน ฉันโกรธ ใครจะไม่โกรธบ้าง ก็คงมีโกรธกันบ้างแหละ โดนปิดความคิดเห็นกันแบบเนี้ย ทั้งๆที่ไม่อยากให้ปิด ซึ่งฉันไม่ได้ปิดเองนะ ฉันยังไม่ได้อนุญาตเลยให้ปิด แต่นางปิด มึงปิดทำไม อุ้ยขอโทษในคำหยาบนะคะ เผลอเผยแล้วค่ะ ขออภัยในคำหยาบนะคะ เผลอพูดมา ตบปากไป นี่ไง เฮ้ย มึงปิดความคิดเห็นกูอ่ะ อีสัตว์ อุ้ย เผลอพูดคำหยาบอีกแล้ว ขอโทษค่ะ ขอโทษ ขอโทษนะคะ YouTube นางปิดความคิดเห็นฉันอ่ะ โอ้ย เปิด คิว แอนด์ เอ ใหม่ค่ะ จะถามอะไรก็ถามกันมาได้เลย ถ้าครั้งนี้ยังปิดอีกก็คือ ให้ครั้งนี้อ่ะ ยังปิดความคิดเห็นอยู่ก็คือกวนตีนแล้วแหละ กวนตีนและถ้า YouTube นางยังปิดความคิดเห็นฉันอยู่นะ คือมึงกวนตีนแล้วแหละ ขออภัยในคำหยาบนะคะ มึงกวนตีนอ่ะ มึงกวนตีนแล้วไอ้เหี้ย YouTube มึงกวนตีนแล้วถ้ามึงยังปิดความเห็น ขออภัยในคำหยาบค่ะ ไม่ได้ตั้งใจเผลอหลุดไปมากเลยอะ คลิปนี้ขออภัยนะคะ ไม่ได้ตั้งใจจะพูดคำหยาบนะคะ ขออภัยจริงค่ะ แต่มันโกรธนะคะ มันใครใครก็ต้องแบบโกรธปะ เออ ส่วนมากทุกคนต้องโกรธอย่างแน่นอนแบบ ปิดความเห็นได้ไง กูจะเปิด คิว แอนด์ เอ ไม่รู้นะ ว่า มีใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมมันต้องมีบ้างแหละ คนที่แบบจะเปิด คิว แอนด์ เอ แต่ว่าแบบโดน YouTube ปิด คิว แอนด์ เอ มาสองครั้ง แต่อาจจะมีคนแบบโดนมากกว่านั้นแบบโดนไปสามครั้งสี่ครั้งโดนมากกว่าเราสิบครั้งเลยก็ว่าได้ อาจจะมีคนโดนแบบนี้ก็ได้ ก็เปิด คิว แอนด์ เอ ค่ะ จะถามอะไรมาก็ถามนะคะ โอเคเข้าเรื่องมาถามมาเลยค่ะทุกคนถามเลย แต่ถ้า YouTube นางยังปิดความคิดเห็นฉันอยู่แล้วก็ ฉันจะไม่ทนแล้วเนาะ ฉันต้องมานั่งเถียงกับ YouTube เนี่ยฉันก็บอกเหตุผลไปแล้วว่า ฉันต้องการความคิดเห็นว่าคนดูเนี่ยคิดยังไงกับวิดีโอของฉัน เพราะฉะนั้นเปิดความคิดเห็นซะ แล้วฉันจะเปิด คิว แอนด์ เอ แล้วแกปิดความคิดเห็นฉัน คือมึงกวนตีนแล้วแหละ ขออภัยในคำหยาบนะคะ เหนื่อยใจกับ YouTube แกปิดความคิดเห็นฉันอีกนะ นาง นาง YouTube นะ ขอร้องละอย่าปิดนะ ห้ามปิดนะ ถ้าปิดคือแกกวนตีนฉันอะนะ ไม่ต้องเป็นห่วงฉัน ฉันไม่ต้องการ ขอบคุณนะ แต่ทีหลังไม่ต้อง โอ้ยเจ๊อย่าวีนเยอะ หลอกตัวเองนะคะทุกคน โอเคก็ถามกันมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายนะคะทุกคน ถามกันมาได้เลยค่ะ เปิด คิว แอนด์ เอ นะคะ ถามกันมาค่ะ ตามกันมาเลย โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย